หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาตามเหรียญที่ชื่อว่า Prove นะครับ P R O V E นะเพิ่งเข้ากระดาน Binance แล้วก็ติดในรายชื่อของ Binance Alpha ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเต็มเนี่ยจะชื่อว่า Succinct นะครับ ก็คือ S U C C I N C T นะครับ แล้วก็ตัวย่อคือ P R O V E อันดับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้าหกสอง นะครับ แล้วก็ Market Cap ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดแปดเก้า ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โดยอุปทานประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้าน Proof นะครับ ซึ่งโอ้ถือว่าตัวเนี้ยถ้าทำ Market Cap ดีๆ เนี่ย แล้วก็ไต่อันดับดีๆ เนี่ย อาจจะถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ได้นะครับ แล้วก็ Max Supply อยู่ที่ หนึ่งพัน Proof นะครับ แล้วก็ Volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้าน ก็ถือว่าใช้ได้นะ เราก็หลักๆ เนี่ยกำลังจะเข้ากระดาน Binance นะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวจะเข้า Bitget เข้า เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ทีหลังนะ ตามกระดาน Binance ไป แล้วตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวก Layer สอง นะ ดูจากโปรเจกต์นะครับ ก็หลักๆคือจะทำพวก Zero Knowledge Proof นะ คือพวกอัตราค่าธรรมเนียมต่ำ เราก็อยู่ใน Binance Ecosystem นะครับ เราก็อยู่ใน Ethereum Ecosystem ด้วย ก็คือทำมาจากสอง lab อันนี้แหละ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ Explorer นะครับ ตัวนี้ทำเชนของตัวเองนะครับ ก็คือ Succinct ตัวนี้ อ่า Liquidity อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้าหก ล้านนะครับ อ่า ห้าหก นะ ก็คือประมาณ สี่ สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ holder อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด holder นะครับ แล้วก็ อ่า ตัวนี้ audit ได้จาก อ่า pending นะ เราก็มีอีกหลายตัวเลยนะ ที่ได้จาก audit แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็มีนะ นะครับ ก็ลองเข้าไปหาได้นะครับ ก็ตัวของอย่างเช่น total transfer หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็มีรายละเอียดหมดแหละนะครับ ลองเข้าไปหาดูนะ ผู้ติดตามใน X นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ แสนหกหมื่นห้าพัน ผู้ติดตามนะครับ เข้าร่วมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คือตัวนี้ทำเพจมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะ เพียงแต่ว่า อ่า โปรเจกต์เนี่ย หรือตัวเหรียญเนี่ย เพิ่งทำการระดมทุนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ lab นะครับ อยู่ในซานฟรานซิสโกนะครับ ในสหรัฐอเมริกา ก็น่าจะเป็นเหรียญใหญ่นะ ในอนาคตนะครับ แต่อาจจะต้อง อ่า เป็นสายโฮสักนิดหน่อย ต่อมาในเรื่องของตัวเว็บไซต์เนี่ย สำหรับตัวนี้ ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ Prove the World Software นะ ก็บอกว่า Zero Knowledge Easy for everyone นะครับ ก็คือพยายามที่จะทำให้ตัวของบล็อกเชนเนี่ยมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำที่สุด อ่า ตัวนี้มีประมาณ สามสิบห้า partner นะครับ แล้วก็ สี่ ล้าน ที วี แอล นะ เขาก็ให้รายละเอียดอย่างเงี้ย เราก็ base อยู่บน chain ต่างๆ อย่างเช่น อ่า ตัวของ Polygon Celestial Avalanche นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะ ก็ลองเข้าไปหาได้ หลักๆก็น่าจะเป็นพวก Layer สองแหละนะครับ เราก็เน้นเรื่องของค่าธรรมเนียมถูกนะ นะครับ อย่างเช่นเรื่องของ Back the Brightest นะครับ ก็คือตัวที่ support ตัวนี้อยู่ก็ยังมี อ่า Palladium นะครับ Robot Venture แซด เค วี แล้วก็ Geometry นะครับ แล้วก็ Bankless Venture นะ พวกนี้นะ ก็มีเรื่องของ staking นะครับ มี partner ต่างๆ ก็ลองเข้าไปหารายละเอียดได้นะ หลักๆก็น่าจะเน้นเรื่องของ Layer สองแหละ ฉะนั้นถ้าเกิดตัวนี้จะให้คะแนนเต็มนะ ผมให้คะแนนเต็มนะ แต่อาจจะต้องเป็นสายโฮกันสักหน่อย ใจผมก็แนะนำนะว่าเก็บไว้สักร้อยดอลก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็มี white paper มี ecosystem development สามารถเข้าไปหาได้นะครับกำลังเข้าไปแนนเลยนะ นะนะที่ผมทำเนี่ยก็เหลือแค่ประมาณสัก ห้า นาทีเองนะก็ลองเข้าไปเทรดเข้าไปซื้อได้นะ ลองมันย่อสักหน่อย ผมว่าราคาก็น่าจะไปต่อ ข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะ เราก็มีกลุ่มนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็ฝากสำหรับกระดาน เอ็กซ์ ซี ด้วยนะครับ ก็เป็นกระดานที่ติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่ำนะ เราก็เรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกค่าธรรมเนียมค่าแก๊สนะครับ ก็ถูกมากๆเลยนะครับ ก็แบ่งความเสี่ยงจากใน wallet เนี่ยเข้ามาในนี้ได้นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาพูดคุยได้สำหรับวันนี้เราก็หวังว่าตัวของ Prove นะครับ จะ go to the moon ไปกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ